สรุปผลการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่สายตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเชียงราย 5 ปี ในห้วงเดือนพฤษภาคม 2565 ในด้านการสร้างจิตสำนึกและความรักในสถาบันหลักของชาติ อำเภอแม่สายได้จัดให้มีสมุดลงนามถวายพระพรชัยมงคล เบื้องหน้าโต๊ะหมู่ ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดเดือนพฤษภาคม 2565 และเมื่อวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม คณะสงฆ์อำเภอแม่สายได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ณ วัดป่ายาง หมู่ 6 ตำบลแม่สาย สำหรับการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่สายตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเชียงราย 5 ปีนั้น ในประเด็นการพัฒนาที่ 1 การสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ โดยดำรงฐานวัฒนธรรมล้านนา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สาย ได้ร่วมกันเชิญชวนทุกภาคส่วน ได้สวมใส่ผ้าไทย และใช้ลายผ้าเชียงแสนห่มดำ และสีม่วงเชียงราย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดด้วย ในประเด็นการพัฒนาที่ 2 การส่งเสริมการผลิตและการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับสินค้าเกษตรภายใต้แนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดเชียงราย ได้ทำพิธีจ่ายเงินชำระหนี้แทนเกษตรกรของสำนักงานกองทุนและฟื้นฟูเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร และสำนักงานเกษตรอำเภอแม่สายยังได้ดำเนินการคัดเลือกแปลงใหญ่ข้าวกลุ่มรักถิ่นเกิดเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นของจังหวัดเชียงรายประจำปี 2565 ด้วย สำหรับประเด็นการพัฒนาที่ 3 การพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้านการค้า การลงทุน การบริการ และโลจิสติกส์ คณะทำงานประจำช่องทางเข้าออกประจำด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศด่านพรมแดนแม่สาย ได้มีการจัดประชุมประจำเดือน เพื่ออัปเดตสถานการณ์ในพื้นที่ ซึ่งผลการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นอกจากนี้ อำเภอแม่สายยังได้ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย ร่วมตรวจสอบสต็อกน้ำมันปาล์มในบริษัทในพื้นที่ ซึ่งผลเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเมื่อวันอังคารที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา ภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่อำเภอแม่สาย ได้เข้าร่วมกับจังหวัดเชียงรายในการประชุมหารือเตรียมการเปิดจุดผ่านแดนถาวร ณ ห้องประชุมด่านศุลกากรแม่สายด้วย และเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สาย และเทศบาลตำบลแม่สาย ได้จัดพิธีกิจกรรมตัดเสาไฟฟ้าต้นแรก ณ บริเวณหน้าด่านพรมแดนสะพาน 1 เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ของถนนพหลโยธินให้เกิดความสวยงาม นอกจากนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ยังได้ร่วมกันคัดกรองคนขับรถจากไทยไปเมียนมา เพื่อการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่และป้องกันการกระทำผิดกฎหมาย รวมทั้งการสนับสนุนมาตรการความปลอดภัยต่างๆ ด้วย ในประเด็นการพัฒนาที่ 4 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สมบูรณ์และยั่งยืนนั้น เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม อำเภอแม่สายได้ร่วมกับ อบต. เกาะช้างในการจัดประชุมเพื่อหาแนวทางในการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง กันน้ำกัดเซาะ และเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม อำเภอแม่สายยังได้ร่วมกับอบต.เกาะช้าง กำนันตำบลเกาะช้าง และผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ เพื่อร่วมกันชี้แนวเขตให้กับทางกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อออกแบบแนวป้องกันตลิ่ง ริมแม่น้ำสายและแม่น้ำรวก สำหรับประเด็นการพัฒนาที่ 5 การพัฒนาคุณภาพชีวิตและทรัพยากรมนุษย์และความมั่นคงเพื่อส่งเสริมสังคมสร้างสรรค์นั้น สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สาย โรงพยาบาลแม่สาย และเทศบาลตำบลแม่สาย ได้ดำเนินโครงการพัฒนาครูและบุคลากรด้านการศึกษาสู่มาตรฐานวิชาชีพการอบรมพัฒนาทางสมองของเด็กปฐมวัย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สายยังได้ร่วมกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เพื่อประชาสัมพันธ์และดูการปฏิบัติการการบังคับใช้กฎหมายเรื่องการสูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะบริเวณตลาดดอยเวา และเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สายยังได้ร่วมกันมอบชุดกายภาพให้กับผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอแม่สาย ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอด้วย และเมื่อวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม อำเภอแม่สายได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ในการจัดทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อนำเงินที่ได้ไปมอบให้กับกิ่งกาชาดอำเภอแม่สายเพื่อใช้ในงานสาธารณประโยชน์ในพื้นที่อำเภอแม่สาย โดยมียอดบริจาครวมทั้งสิ้น 400,000 กว่าบาท นอกจากนี้เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายและกิ่งกาชาดอำเภอแม่สายยังได้ร่วมกันจัดโครงการเหล่ากาชาดห่วงใยเปลี่ยนสายไฟที่อยู่อาศัยแก่ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอแม่สายด้วย และเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่อำเภอแม่สายยังได้ให้การต้อนรับคณะตรวจประเมินคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ซึ่งพื้นที่อำเภอแม่สายได้รับการคัดเลือกคือบ้านม่วงคำหมู่ที่ 7 ตำบลเกาะช้าง จากนี้กำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอแม่สายยังได้เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาและขยายเครือข่าย เพื่อเสริมสร้างความเป็นธรรมในสังคมด้วย และในห้วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สจภ.อำเภอแม่สาย และทีมพี่เลี้ยงในแต่ละตำบล ได้มีการลงพื้นที่เพื่อติดตามให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหา และมีการประชุมเพื่อนำเสนอความคืบหน้าในการดำเนินงาน โดยจะได้บันทึกข้อมูลผลการให้ความช่วยเหลือในระบบติดตามของ TPMAP และ ThaiQM ต่อไป และผลการดำเนินงานในด้านของความมั่นคงนั้น กองร้อยทหารม้าที่ 3 กองบังคับการควบคุมที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 ได้มีผลการดำเนินงานในเดือนพฤษภาคม โดยการจับกุมบุคคลลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวนทั้งสิ้น 34 ราย นอกจากนี้อำเภอแม่สายยังได้ร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคง ในการลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณท่าน้ำริมแม่น้ำสาย ในพื้นที่อำเภอแม่สายเพื่อวางแนวทางในการป้องกันต่อไป เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม เทศบาลตำบลเวียงพังคำ เทศบาลตำบลห้วยไค้ อบต.โป่งงาม อบต.ศรีเมืองชุม และอบต.ห้วยไค้ ได้ร่วมกันจัดฝึกอบรม อปพร หลักสูตรจัดตั้ง ณ โรงเรียนบ้านถ้ำปลาวิทยาคม ตำบลโป่งงาม และเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่อำเภอแม่สาย ยังได้ร่วมกันตรวจสอบสถานประกอบกิจการประเภทคาราโอเกะ ในพื้นที่อำเภอแม่สาย ซึ่งผลการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศแม่สาย ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ ในการตรวจคัดกรองและนำส่งบุคคลสัญชาติไทยจำนวน 3 ราย โดยผลการคัดกรองเป็นปกติ และในห้วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อำเภอแม่สายได้ร่วมกับหน่วยทหาร สภ.แม่สาย สภ.เกาะช้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสำนักงานสาธารณสุข ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่ที่ขออนุญาตจัดให้มีการเล่นพนันชนไก่ 3 แห่งในพื้นที่ตำบลเกาะช้าง ตำบลโป่งงาม และตำบลแม่สาย ซึ่งผลการตรวจสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการ นอกจากนี้ในตลอดห้วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชรบ และอปพร รวมทั้งอสม ยังได้ร่วมกันรักษาความปลอดภัยในชุมชนในทุกหมู่บ้านและทุกตำบลของอำเภอแม่สายด้วย สำหรับภารกิจของนายอำเภอแม่สาย ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา นายอำเภอแม่สายได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการเพื่อจัดทำแผนพัฒนาอำเภอ 5 ปี 2566 ถึง 2570 และเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา อำเภอแม่สายยังได้เข้ารับการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC ของสำนักงานออกหนังสือผ่านแดนอำเภอแม่สาย ซึ่งมุ่งเน้นการให้บริการประชาชนบนมาตรฐานของการเป็นศูนย์ราชการสะดวก โดยการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอบคุณครับ